สวัสดีจ้ามาพบกันในครัวอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้จะทำต้มยำเนื้อปลาใส่เห็ดนางรมที่เก็บมาจากป่าแช่แข็งเอาไว้ในช่วงฤดูร้อนนะคะวัตถุดิบเครื่องปรุงและส่วนผสมต่างๆดูในขั้นตอนการทำเลยจ้า น้ำเดือดแล้วก็ต้มสุกไว้แล้วนะคะ เกลือค่ะซัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะพริกสดนี่ปล่อยลงไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะใส่พริกแห้งด้วยจ้ะ มะขามเปียกแทมมารีน บอนเปรี้ยวจ้ะ ราบาเบอร์ ลูฟิตเนื้อปลาจ้ะโอ้ย น้ำปลาจ้ะ พริกสด เห็ดจ้ะ เห็ดนี่คือต้มสุกแล้วนะคะ ชูรสจ้า เดือดแล้วนะคะก็จะใส่มะเขือเทศและหอมใหญ่ที่เลือกหอมใหญ่ เพราะว่าหอมแดงเรามีน้อยกว่าหอมใหญ่จ้าวันนี้จะเอาหอมใหญ่หรือว่า กูนเลิก เป็นผักหวานๆนะคะตามด้วยมะเขือเทศหรือทุมอเตอร์ค่ะ เราจะใส่ดอกหอมนะคะแล้วก็ต้นหอมค่ะที่เก็บแช่แข็งไว้ใน ช่วงฤดูร้อนนะคะในสวนเราค่ะเดี๋ยวเราจะได้ปลูกใหม่ละต้อง ระบายออกจากตู้แช่แล้วจ้ะ ก็จะหวานๆนะพี่น้องนะ หม้อของเรา มันไม่ได้เดือดสะใจนะเพราะว่าไฟอันนี้มันเป็นเตาพิเศษจ้ะ เตาที่มันไม่แรง พริกแห้งค่ะ พริกป่นพริกเผานะคะ ขึ้นไปด้านบนเก็บใบมะกรูดจากต้นมาจ้ะ ตามด้วยผักแพรวนะคะ ใส่หอมๆค่ะเป็นต้มแซ่บนะน้อง ต้มแซ่บหรือว่าต้มยำ <coughs> ก็ดับกลิ่นคาวปลาได้จ้ะ สุกแล้วจ้ะแค่นี้พอละเดี๋ยวมาตักเสิร์ฟแล้วทานข้าวพร้อมๆกันนะคะข้าวเหนียวก็นึ่งสุกแล้วจ้ะ เสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ๋าต้มยำแซ่บๆหรือว่าต้มแซ่บนั่นเองนะคะ มาจ้าพี่น้องจ๋ามาทานต้มแซ่บด้วยกัน หอมหอมจ้า โอ้ยชื่นใจชื่นใจ โอ้ยเจอตอนมะขามก่อนเลย เอาก่อนเลยนะ โอ้ย ยอดสุดยอด เนื้อปลา ลูฟฟิต ท้องร้องจอก <laughs> ข้าวเหนียวร้อนๆเลย พริกจ้าพริกมะเขือเทศด้วย แอบขอเวลานอกนะเมื่อกี้นี้ <coughs> อร่อยมากจ้ะ โอ้ย หอมด้วย เห็ดมาเป็นดอกเลย หอมมากจ้ะผักแพรว ต้องใช้ส้อมแล้วมั้งคะ โอ้ย <laughs> ปาดทีเดียวจะไม่ตัดนะ หิมะลงมาแบบว่า แจ่มเลยจ้ะ แสงวิดีโอแบบแจ่มมากเลยพี่น้อง <laughs> มองดูหน้าตัวเองแจ่มแจ่มเพราะว่าถ้าหิมะลงมา อากาศจะไม่มืด แสงมันจะสะท้อนหิมะจ้ะ ทานข้าวกันหรือยังเนาะพี่น้องจ๋านั่งอยู่หน้าจอน่ะ ใครทานกับอะไรก็รายงานมาด้วยเด้อ <laughs> หอมก็นี่แหละ อย่างที่เห็นนี่แหละ Jättebra älskling, jättegott. Ja, tack så mycket. คุณแรมโบ้ถามว่ามันอร่อยไหมเนื้อไอ้ lutfisk นะคะ บอกว่าอร่อย jättebra ดีมาก แกซื้อมา4ถุงใหญ่ๆจำได้ไหมสีขาวๆอะค่ะ เป็นเนื้อปลา แล้วก็มันมีขั้นตอนการทำที่ไม่ใช่เนื้อปลาที่แบบ สดเลยน่ะ คุณแรมโบ้เขาบอกว่าเขาจะมีการไปตากแห้งแล้วก็นำมาหมักมาอะไรเงี้ยหอมก็ ฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง มันนอกเหนือการเรียนรู้ <laughs> มันอร่อยพี่น้องหอม เนื้อปลาแบบเป็นดุ้นๆเลยอ่ะ คุณแรมโบ้เขามีไส้กรอกแล้วก็พาสต้าก็คือ เส้นสปาเกตตี้นะคะเขาก็จะมีขั้นตอนการต้มของเขานั่นแหละ นี่ค่ะ lutfisk โอ้ยคำใหญ่แท้ ข้าวเหนียวนุ่มมากวันนี้เพราะว่านึ่งไม่มากก็เลยนึ่งในหม้อนึ่งของคุณแม่ฉลวยผินประดับให้มาจ้ะ มันก็จะสุกเร็ว นิ่มเร็วถ้าเรานึ่งเยอะแล้วก็นึ่งในหวดจ้ะ ตอนแรก หอมว่า จะแกงเห็ดใส่ ใบฟันสิงโตที่เก็บมาเมื่อวานจ้ะ ก็เลยคิดว่าต้มยำดีกว่าจ้ะ ทานปลา ไปเล่นหิมะมาหนาวๆ ที่เลือกใส่หอมใหญ่เพราะว่าหอมใหญ่มีเยอะกว่าหอมแดงจ้ะ จริงๆแล้วหอมจะชอบหอมแดงมากกว่าหอมใหญ่ แล้วก็ อีกถุงใหญ่นึงก็คือ อดีตเพื่อนสาวของลูกชายคุณแรมโบ้ให้มาในวันคริสต์มาสจำได้ไหม สงสารลูกชายคุณแรมโบ้จ้ะ วันที่เขามานะเขาก็ เอาเห็ด อบแห้งของผักกาดหอมไปปลูกใหญ่เลยนะ ทุกครั้งก็เอาไปนิดหน่อย คราวนี้ยกไปทั้งอันนี้เลย เขาบอกว่าเขาจะเอาไปทำให้สาวกิน ทีนี้พ่อก็ถามอยากรู้ พ่อก็ถาม เพื่อนสาวเขานะว่า ชอบไหมเห็ดผึ้งหวานอบแห้ง เขาบอกเขากินไม่เป็น <laughs> ซึ่งมันผิดกับครอบครัว เรา มันผิดกับครอบครัวคุณแรมโบ้จ้ะ ซึ่งเขาชอบอาหารป่า ชอบพวกเห็ดนะ แต่ว่า แม่น้องอรอนนี่ก็จะกินได้เห็ดเป็นบางอย่าง บางอย่างเขาจะเจ็บท้อง ตอนข่ากับผักแพรวไปพร้อมๆกันพี่น้องเอ้ย เนื้อปลาที่มันไม่ต้องมากลัวเปื่อยนะ มันจะเป็นเหนียวเหนียวนุ่มๆพี่น้อง ใบมะกรูด เจอใบมะกรูดจากต้น ผักแพรว เจอเห็ดพี่น้องจ๋าใบมะกรูดจ้ะ ถ้าบีบมะนาวลงไปนี่ก็จะยั่วพี่น้องได้อีกนะ แต่ปรากฏว่ามันเปรี้ยวแล้วจ้ะ เปรี้ยวพอดีพองามเลย อร่อยจริงๆพี่น้องเอ๋ย <laughs> อยากจะโชว์ช้อนเขียวแต่ก็ตักยากนิดนึงเนาะ มันต้องใช้ช้อนกับส้อมจ้ะ หอมว่า <coughs> จะพา พี่น้องไปดูขอนเห็ดนางรมซะหน่อย เห็นเพื่อนๆใน YouTube หลายช่องเขาเก็บเห็ดกันแล้วจ้ะ เห็ดนางรมฤดูหนาวนะ ของเราก็ไม่รู้จะมาหรือยัง ของเราไม่ใช่ป่าเรานะ พูดรวมๆนะพี่น้อง คือป่าที่เราเคยเก็บอะไม่รู้มาหรือยัง อร่อยมาก ขาอ่อนจ้ะ ดอกหอมหวาน ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะ จะนึ่งปลาใส่ดอกหอมดี ทานต้มยำเผ็ดๆหอมก็จะมาต่อด้วยนึ่งหัวแก่นตะวันจ้ะ คือ นึ่งข้าวเสร็จแล้วก็เอาโยนไว้ ประมาณ 5-6 หัว หอม อย่างนี้นะคะ มันจะเป็นเส้นเส้นเป็นเส้นใหญ่ เป็นกีบเป็นกีบค่ะ เขาว่ามันมีประโยชน์มากมาย หัวแก่นตะวัน คุณแรมโบ้บอกว่า อาทิตย์หน้าจะลงขายทางอินเทอร์เน็ตจ้ะ ให้อากาศมันดี อร่อยมากจ้ะ ไม่ต้อง ใส่เกลือไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยเขาจะหวานจากด้านหัวมันนี่เขาก็จะนุ่มๆนะ แล้วด้านโคนมันก็จะกรอบกรุบๆค่ะ ด้านนอกนี่กรอบกรุบๆด้านในนุ่มๆ อร่อย บางครั้งก็คล้ายๆมันสาคู คุณพี่ปวีณาเขียวตาดเคยแนะนำเอาไว้นะ เขาเรียกว่าสาคูจีน แล้วก็ ทานสดๆก็จะคล้ายๆกับ แห้ว กรอบกรุบๆแล้วก็จะ คล้ายๆกับบัวสวรรค์มัน เหมือนหลายๆรสชาติเลยจ้ะ อร่อย มี FC ถามมาว่าเมืองไทยมีไหมมีนะคะ มีเยอะจ้ะ search เข้าไป พิมพ์คำว่า <coughs> search เข้าไปดูทาง Google นะคะ พิมพ์คำว่าหัวแก่นตะวันหรือว่าสรรพคุณของหัวแก่นตะวันอย่างเงี้ยค่ะ จะขึ้นมาปุ๊บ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 จ้ะ <coughs> ก็มี FC ท่านหนึ่งเนาะอยู่ทางเยอรมันจ้ะ เขียนคอมเมนต์มาบอกว่าอยากจะได้จังเลย สีม่วงเนี่ย เพราะว่าทางเยอรมันน่ะมีแต่สีขาวอันนี้หอมก็ไม่แน่ใจนะ ว่ามันเป็นพันธุ์ของเขาหรือว่ามันเป็นเพราะ สภาพดินฟ้าอากาศ เกลี้ยง <laughs> แต่ต้มยำไม่เกลี้ยงนะคะ ต้มยำยังมีอยู่ ในจานจ้ะ ทำทีก็ทำเยอะค่ะ พอได้ลงคลิปให้พี่น้องชมเนาะทำนิดๆหน่อยๆมาวางม่อๆแม่ๆก็มันดูไม่น่าทานไม่น่ายั่วกันจ้ะ ก็ตั้งใจยั่วนั่นแหละ <laughs> เรียกน้ำย่อยกันจ้า ก็มีคุณยายอ๋อยร้อยเอ็ดหรือว่าคุณปัทมาพรทองมั่งนะคะ ผู้ใหญ่ใจดี FC กิตติมศักดิ์นะคะที่มอบผ้าไหม สีม่วงให้ผักกาดหอมที่ตอนกลับเมืองไทยนะ20 หลาก็ได้มาตัดชุดสวมใส่สวยๆนะคะ คุณยายบอกว่าทำไมมันหัวใหญ่จัง <laughs> อยากจะมาขุดด้วยจังโอ้ยอยากให้มาจริงๆเลยจ้าคุณยายจ๋าก็อยากจะให้ได้ชิม อยากจะให้ได้พันกัน ทุกคนที่ปรารถนานะ แต่ว่าหอมก็ไม่มีความสามารถจ้ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะ ขอให้ติดตามชมคลิปอย่างมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ